ความเดิมตอนที่แล้ว
ใส่เต็มที่ไปเลยเนี่ยนะ <laughs> ดูหน้าน้องเลย มันพอดีจมูกนี่ไงนี่คือจมูกน้องๆอันนี้คือไอ้หน้ากากเนาะ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
ปนเปื้อนเรียบร้อยน้ำใช้ไม่ได้ โอ้ตาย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  ที่เหลือไหวไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกอาจจะไม่ไหวแล้วดูแล้วเออตายรอบนี้มันโดนไม่ดีแหละโดนไปแบบเยอะมากเพราะผมฝืนลองอะไรใหม่ๆมันโดนแรงแต่ว่าไม่เข้าใจเนี่ยโดนแรงมากเลย แบบแรงเกินไปเวอร์ๆส่งนอกดิ มีคนอีกแล้วเหมือนเดิมแล้วก็อาบน้ำไม่ได้จริงไหมไม่ได้จริงด้วย สวยแล้วทีวีก็เรื่องเดิมๆตอนนี้เราต้องลองดูอันที่ถ้าเกิดว่าจะเอาไหนก่อนหลังเนาะ ก็คงเน้นไปที่อันนี้ไหมไออันเทพมันก็ไม่รู้อ่ะ เทพมันก็ข้ามไม่ได้หมดนะไม่น่าได้ เอาโคม่าก็ได้ไหมโคม่าก็โหดดีตอนท้าย monster นั่นแหละ แต่ต้องลองแหละ game มันคับปริศนาไงตอนนี้แก้ไม่ได้แล้วต้องลองเสี่ยงอันนี้แหละต่อไปโอเคถ้าตอนนี้เราค่าดูเหลือเฟือเนาะผมพักได้แหละเรื่อยๆเนาะ น่าจะดีกว่าด้วยอ่ะ อืมเนี่ยบวกสามสมัยกับดิซันเนาะโอ้ดีๆโอเคได้ได้เยอะเว้ย โอเคเงี้ยผมว่าดูเสียไปนิดเดียวด้วยนะกับค่าที่เพิ่มกลับมาเนี่ยคุ้มมากเลยเออมันเสียสองได้สาม ดีดีดี กลับมาถึงเพราะว่าเต็มน่าจะดีกว่าเลยมันก็เสียไปเมื่อกี้คือน่าประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะได้กลับมาคือไอ้นี่เต็มเลยด้วยเออก็ไม่แย่ไม่แย่ อ๋อมันบริหารนี้ได้นะโอเคถ้าเกิดว่าค่าดุมเราใช้น้อยผมว่าไปหาเพื่อนสัตว์ดีกว่านะตอนนี้ โอเคนี่แผนที่มีด้วย เอ่อซอสตีนะพอดีด้วยผมบีมันใส่หน้ากากไปแล้วไงด้วยเพราะงั้นแล้วหน้ากากมันก็แค่ อาจจะเมินรีซันเหรอจริงมันก็ไม่ดีเท่าไหร่แบบหน้ากากแผนที่มัน ไม่ใช่ trigger เป็นไงเจอบ่อย อ่ะเอานี้ก่อนนะหนึ่งแล้วก็เข้าใหม่ดูสุ่มของใหม่เด้ กล้องมีโอเคตามที่มีแล้วกันนะโอเคแล้วก็ ใส่กล้องแทนเลย น้องเป็น <laughs> หน้าเหมือนเดิมแล้วเย่ผมขายทิ้งแล้วแกนี้ เพราะว่าไม่อยากใช้เท่าไหร่รีซันเยอะตอนนี้เนาะโอเคแล้วก็พวกนี้น่าจะดีกว่าในการ trigger event นะผมด้วยอ่ะหมู่บ้านเนาะเผื่อเจอไอ้ใช้เป็นที่ได้ใช้งาน ตามนี้แหละตาม quest ที่ว่า ไป ใน field ชิโมกคาเกะคนทำพิธีกรรมบางอย่างเนาะนักบวชแก่ทำพิธีกรรม ปนเปื้อนปีศาจท้องถิ่นนะที่ถูกกักขังในพื้นดินด้วยคุณถูกเชิญไปร่วมกับเขาด้วยเช่นกันเอาด้วยกันได้ไหม ลองดู item เพิ่มไว้โอเค ไอความรู้เรามีพอเนาะอ่านหนังสือพิธีกรรมปั๊บทำตาม pattern โค้งตบมือไปได้สวยนะโอเคถึงพิธีกรรมแล้วโค้งให้ของตอบแทนมันด้วยเป็นผงศพวะเนี่ยโอ้ my god อ๋อเสียโชคไปได้ เอ็กซ์ พี กลับมา ขายได้ปะขายได้ด้วย มันประเด็นคือเราไม่อยากเสียรักไงรักเรา บางทีต้องการหมาเนี่ย อืมอันนี้คงไม่ได้ใช้นะผมว่าเราเราขายได้ด้วยปะ ไว้ตังค์หมดค่อยขายนะตอนนี้เรามีตังค์เยอะจริงเก็บไว้ก่อนนะกันนะ item ฟรีนะผมอ่ะอีกรอบหนึ่งมา ความรู้เราดีใช่ knowledge เราดีแปดแต้มอุ้ยนายพวกเรากำลังมานะแล้วพวกเราจะได้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งนึงไงใครโอ้มันจะเช็ดจอมเวท พวกนี้มันลำบากตรงที่แม่นยำเราต่ำมากเนี่ย <laughs> ทำไมวะอาวุธเราไม่ดีพอได้ผมว่าสายนี้มัน knowledge base เนี่ย damage ดีแหละใช่แต่ความแม่นยำเราต่ำเกินไปอ่ะ อืมแต่สู้คนได้แหละผมนะสู้คนได้ dodge ได้ปะ dodge ได้อยู่นะโอเคมันได้แหละผมว่าเสร็จนี้ไปก่อน ใช้ dodge ได้อยู่ อือหือเปเชียนส่งคุณบินไปแต่ไม่เมื่อกี้ไม่เสียนะไม่เสียเลือดนะผมว่าดูเลือดแล้วไม่เสีย แค่ลาเวทบิน <laughs> อ่ะ สิบแล้วเนาะตอนนี้ได้รอบหน้าก็ตีได้รัวๆเนี่ยไม่เสียเลือดเลยแค่บินเล่นนะตอนนี้เหมือนคนเล่นกับ raccoon นะโอเคส่งบินเรื่อยๆขำๆอะไรก็ว่าไป มาอักให้ตายครับผมง่ายๆเรียบร้อย item เหรออู้ Dust of Seeing โอเคผมได้ item เยอะเลยรอบนี้ ตาแก่จากหมู่บ้านส่งมาให้คุณนะช่วยกันป่วยได้โอ้ของดียาวเนี่ยเอาไม่ใช่นี่มันไอ้นั่น <laughs> จำได้แล้วอันที่ไว้จัดการไอ้ตัวนั่นไงตัว ไอ้ผีหลับอ่ะเออเออประเด็นคือถ้าเกิดใช้ปกติก็ใช้ลด power stu ได้เนาะ อืม เอาว่าเดี๋ยวเราเก็บเขาของกระเป๋ากันนะ ของได้เยอะรัวๆเลยตอนนี้ช่วงนี้หาเพื่อนใหม่ตอนนี้ผมว่าขั้นนุ่มพอนะโอเคผมไปโรงเรียนกันนะ ฝนตกด้วยรอบนี้พวกเจ้าต้องมากับเรานะเรามีค่าความรู้มากพอ ถ้าเจ้าไม่เอาก็เดี๋ยวนินทาให้นะโอเค เขาตีมาเนี่ยเออนักเรียนดี <laughs> จะปุ๊กกากแล้วเลยวะ อะไรวะเนี่ย observe มากับเราดีๆแล้วเป็นคนดีได้ไหมไม่ได้วะบาย เสียแต้มฟรีแล้วไม่ได้เลยกับมันนี่คือแย่มากเลย พวกนี้มันร้ายอ่ะแล้วมีเด็กนักเรียนแย่ๆเลยนึกออกปะคืออะไรวะเนี่ยสัตว์หายเพราะพวกนี้ ตึง <laughs> ไม่รอได้งอน เกมมันใจร้าย เสียดูฟรีเสียพวกนี้ฟรีๆด้วยแล้วไม่กล้าใช้เป็นตัวรอดในพวกกูคณะตายนึกออกปะโคตรแย่อะไรเนี่ยอุ้ย ความเต็มที่แล้วนะรู้สึกเพื่อนบ้านค่อยๆเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน อุ้ย พื้นที่มีปัญหาความเสี่ยงกว่าเดิมมากขึ้นเหรอความรู้สึกอ๋อเป็นอีเวนต์เสี่ยงในพื้นที่นี้เนาะ โรงเรียนมีความเสี่ยงกว่าเดิม อ่า ช่างมันนะโรงพยาบาลต่อ มีเพื่อนเพิ่มก็อุ่นใจมั้ง นั่นนะเว้ยได้ยินเสียงจากข้างหลังคุณแกสิพังเอาฉันนะ เห็นธนูกิบไม่ได้นะต้องจะเก้าเต็มหน้าเลยชายเสพติดกันและคุณนะโอเคแย่แล้ว สิบสองโอ้สิบสองเหรอสิบสองเองก็น่าจะโอ้แต่แม่นยำต่ำมากเลย เราตีแม่นๆน่าจะ อ่า สองทีผมไม่รู้ว่าไอ้แท็กกับมิดนี้มันได้เปรียบไหมนะแต่น่าจะได้แหละลองดูอ่ะปึ๊บ เนี่ยหกไงว่าเชื่อว่าได้ damage กับคนดีกว่าปกตินะโอเคหกจริงด้วย ทีเดียวตายครับผมนอนลงมาต่อไปเลยแก ไม่ต้องตื่นมาเลยอ่ะไว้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 ยังไงอยู่ หาของต่อไป มีคนไข้ paranoid ไม่มี stat paranoid เนาะเราทำอะไรไม่ได้นอกจากคุยกับเขาโอ้แต่ว่าเป็น อี พี ได้แล้วตอนนี้อ่ะ มี looting ชนะศัตรูได้หนึ่งฟันเหรอโอ้ เราเจอสู้บ่อยไปแล้วได้ตังค์ฟรีก็ดีนะผมว่ามีปล้นเนี่ยอ่า โอกาสหา item เหมือนจากสู้โอ้ได้ item ตอนสู้ชนะเนาะ โอ้ดีกว่าผมว่าถ้าเกิดเทียบกับ looting อ่ะตังค์บางทีมันไม่รู้อ่ะเออถ้าเกิดก่อนนี้เราได้ของดีก็จะขายได้เหมือนกันนะด้วยเช่นกันแล้วก็มี arcane ช่องว่างเวทมนต์ไม่ต้องการผมว่าโดของมาเลยแล้วก็ เอาสายดีจะว่าไปนั่นไหนไอ้วุฒเราเป็นสายความรู้เนาะก็เนี่ยนู่นก็ได้ผมว่าเต็มที่เลยความรู้เต็มที่ก็ได้เพราะต้องการตาม ที่เรามี Ritual Dagger เป็น knowledge ด้วยไง คิดว่านะ อ่ะคุยกับเขาใครบ้าไม่ดี <laughs> ช่างมันเสีย stamina ฟรีไปยังเยอะอยู่นะโอเคไม่เป็นไร ยังไหวยังไหว สืบโรงพยาบาลต่อไป เจอเพื่อนนะโอเคเราเคยคุยแล้วมีปัญหาไอ้ค่า stat ลดกว่าเดิมเราลองไม่มีปัญหาแล้วกันนะโอเค ดิฉันเพิ่มหนึ่งนะโอเคคุยได้ทั่วไป มาสืบโรงพยาบาลต่อใช่ไหมเอา downtown แล้วตอนนี้ไปหาที่อยู่คนป่วยที่อื่นก็ว่าไป โอ้อีเวนต์ใหม่นะโอเคสี่ร้อยสิบ billion ได้ยินเสียงกระจกแตกมานะพบศพตำรวจนอนจมกองเลือดอยู่ด้วยเหมือนบางอย่างหรือบางคนตัดคอเขาอยู่ <laughs> ทอเอาฮิสโทษ โอ้ยมีปืนโอ้โห เอาว่ะ ต้องอ่าดูแผลก็ได้ลงรอยเฉยนะไม่น่าคุ้มนะโอเคนี้ก่อนนี้จะมีใครมาโดปืนนี้ครับผมได้เนี่ยอีวโวเนี่ยมีสองนัดด้วยโอเคอ๋อเสียผลช่างมันโอเค เขาต้องการมาอีกแล้วนะแต่รู้สึกไม่ดีอยู่ดีที่ขโมยของศพไปอ่ะไม่ต้องไปแคร์แกได้ปืน ซอตเอโอ้ออตเอเว้ย damage ตอนยิงอ๋อเก้า damage เนาะ มันเอมันเป็นคือเราต้องใส่ก่อนนะเพื่อที่จะยิงนะ one hand perception ด้วยสาย perception firearm เนาะ ฮ่า New มันบุ เอ็น หกสิบ ดีไซน์จากยุคหกสิบกว่าไป ของน่าจะดีนะผมว่าผมว่าผมเก็บไว้ก็ได้ตรงเนี้ยก่อนเดี๋ยวค่อยถอดออกเพราะตอนนี้ของมันเผื่อสู้กับตัวบอสอะใกล้ถึงแล้ว อาวุธพร้อมปานะโอเคผมว่าอ่ะ ไล่หาของต่อไป ถนนเงียบๆนะตอนนี้อยากแปลกๆไปไม่เห็นใครที่ถนนเลยนะ รีบมีคนที่นาใช่หรือเปล่ารีบไปดีกว่าเสียดิซันฟรีหนึ่งแต้ม กลับโรงพยาบาลต่อนะโอเค สืบต่อไป โอ้ของขโมยจ้า อืม เคยๆแล้วเราปล่อยปล่อยเธอนอนไปเนาะ อยากลองดูพวก sneak pass บ้างอะไม่ก็จุดไฟไฟเอาฮาไหมคือตอนนี้อยากเอาฮาเพราะว่าเป็นทานุกินึกป่ะ จะเกิดอะไรขึ้นจุดไฟลองไหมลองแหละผมว่านะ เราเก็บ มีดก่อนนะแล้วกันนะ อืม เก็บก่อนนะก็ลองจุดไฟเผา ความเสี่ยงเพิ่มหนึ่ง จุดไฟเผาขยายลามไปทั่วเลยนะแก ให้หาข้อมูลได้ก็ไปได้สิบ เอ็กซ์ พี คุ้มไหมเนี่ยคอม เทรดบวกหนึ่งเบลไม่น่าคุ้ม เอาฮาแหละเอาฮาถึงแล้วว่ะโอเคถึงแล้วก็ต้องเอาของมาจากตัวนะโอเค เอ่อ ก็มีดแหละไว้ปาได้นะ อ่ะตอนนี้แสตเราดีพอไม่ก้มกราบผีด้วยตอนนี้เราค่ายตายแล้วโอเค ถึงที่หมายเนี่ยคนที่นอนอยู่ถ้าเราไม่ใช้มันก็ได้เนาะด้วยแต่คนใช้แหละได้สู้ชนะผมน่าจะดีกว่า นี่ไงเตรียมการได้พร้อมแล้วสู้กับมัน มันเป็น monster สู้ได้เนาะได้เนี่ยได้ เลือดเท่าไหร่สามโอ้ สามแปดได้เหรอวะ ถ้าปืนที่ใช้นะ เก้าเนาะเก้าต่อช็อต โอ้ my god ตอนนี้ผมขอเสี่ยงส่งเพื่อนก่อนนะแหละลด action ได้ คงไม่น่าโดนคณะเนาะ ไม่รู้อ่ะ อันไหนวะเนี่ยอ่ะ redistract เนาะ ต้องลองลองดูต้องลองดู แล้วก็ ตกไปบ้าน dodge เอ่อ dodge มันน่าจะใช้เยอะนะ เยอะไป เดี๋ยวปากันไหมปาทิ้งไปก่อนนะกัน อันนี้เนาะ ปึ๊บเท่าไหร่แปดโอ้แปดโอ้ damage แรงไหม damage แรงอยู่ อืมนี่จะประมาณสามถึงห้านะผมว่าไม่น่าแรง แต่เมื่อกี้ขวดเมื่อกี้แรงมากนะโอเคคุ้มอยู่ผมว่าที่ตักน้ำมา อืม distract เสร็จแล้วการตีฮิต หืม ถ้าเราสองทีเออใช่เดี๋ยวนะใช้เพื่อนสองทีได้ปะมันลดสองทีปะจั่วไป แล้วหรือสั่งก็ได้เป็นแต้มฟรีๆที่ตอนนี้ใช้ได้นะโอเค ปึ๊บ distract สองที แล้วเรียนดี distract ได้ดีพยายาม distract แต่รอบสองไม่ได้โอเคดีไม่ใช่คณะนะโอเคก็ไม่แย่ ติด nightmare โอเค damage มันจะโดนแบบยิบนิดหน่อย ควรรีบจัดการแหละตอนเนี้ย อืมเนี่ยเหลือหกสิบห้าเนาะเดี๋ยวได้สิจริงเหรอโห อ๋อแต่เพราะเรา base ต่ำวะเนาะ base ต่ำใช่ ที่เหลือก็ dodge ไปผมว่านะ เก้าเอ็ดโอเค base มันต่ำแล้วก็เลยนั่นแหละ นะถ้าเกิดเป็น dodge แต่แรกแล้วก็แม่นยำอันเนี้ย ได้นะได้อยู่ เจ็ดเจ็ดเรื่อยๆเหรอ ลอง ดีไหมเนี่ย มันเนี่ยอาวุธนี่มันใช้ได้เร็วตอนนี้พอเราให้เพื่อนล่อไปทีนึงเมื่อกี้ เร็วกว่าเดิมเยอะเลย ห้า เอาว่าลองกันนะอ่ะ เท่าไหร่โดน damage แปดแปดผมเพิ่มด้วย damage เราแรงกว่าเดิมด้วยอืม เทียว่ะโดน damage ว่ะ tear your flesh แปดเนาะเดี๋ยวปืนมันเท่าไหร่นะตัวไป แปดสิบ speed เนาะสองทีก็คือสิบแปด ผมว่าจริงๆเราจับยังได้อยู่นะปืนเดี๋ยวค่อยลองสั่งก็ได้ อืม เพราะงั้นแล้วก็โหลดเหมือนเดิมแล้วก็ตีสองทีรอบหน้าได้แหละอ่ะพยายามจะกลืนกินตั้งตัว <laughs> อยากกินเราเลยอ่ะตีอย่างนี้ปั๊บได้ป่ะเดี๋ยวนะสิบสี่เหรอเป็นนะสิบสี่ก็แปลว่าถ้าแปดกับหกใช่ไหมพอดีโอเคพอดีพอดีแล้วก็อย่างนี้อ่ารอด yes ชนะได้อยู่นะผมตัวนี้ตัวกินฝันตายแล้วอู้ส่วนร่างกายของสมิธตัวนี้ร่วงลงพื้นไปและเริ่มละลายอย่างช้าๆส่วนที่เหลือของมันนั้นกลับไปในรูบนเพดานคุณแอบชำเลืองมองดูข้างในฝั่งหนึ่งของเพดานนี้เป็นมองที่คุณไม่เห็นปั๊บถ้าจะคุกเข่าล้มไปเลยด้วยซ้ำสิ่งที่คุณจัดการตัดไปเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ร่างกายมันนะแค่นิ้วมันด้วยนี่แค่นิ้วนะโอเคเดียวสู้ไปแค่นิ้วด้วยโอ้ my god เอ็น เอ นะโอเคคุณตัวสั่นออกจากโรงพยาบาลไปที่ชัวร์คือว่าจบโรคแปลกที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะอ่า reward รอบนี้คือ Dream Eater ในโรงพยาบาลปลอดภัยแล้วคือแปลว่าไงความหมายคืออะไรไม่ชัวร์ที่เหลือก็ไม่มีไอ้นั่นเนาะดิซันกับ stamina ไม่มีได้เพิ่มอ่ะก็ไม่เป็นไรรอบนี้เทพโบราณว่าไงบ้าง Wing of Plague โรคร้ายเหรอเอ้าโรงพยาบาลมีปัญหายุ่งอ๋อฮะอ๋อถ้าเกิดเจอแซงคิวต้องเสียตังค์กว่าเดิมมากขึ้นจ้ะเพิ่มราคาการรักษาและผ่าตัดเนาะโอเคเกมคงใจร้ายต่อไปกับน้องและคุณน้อยๆของเราโอ้ได้ของใหม่เนี่ย Glass Eye โอ้อ๋อใช้ปั๊บได้ position เลยเนาะอันนี้มีผลต้องไม่ใช้เนาะเพราะว่าเราได้แต้มฟรีนะเราใส่ตาแก้วไปอ๋อเสียเว้ยอ๋ออ๋อใส่เดี๋ยวนะใส่ตาจริงๆเหรอกับเราอุ้ยคุณอัดเข้าไปในช่องตาของคุณเองโอ้ my god ผมไม่รู้ว่าเราเสียพวกนี้ด้วยตาคุณแหกไปเรียบร้อยแล้วเสีย resistance หนึ่งเลือดไหลหนักด้วย <laughs> ลบสามไม่รู้ผมนึกว่าโอเคนึกว่ามันจะไม่เสียอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าคือเป็นตาปลอมที่ได้กลับมามองเห็นใหม่ดูดี <laughs> อะไรวะเนี่ยรู้สึก dark dark ขึ้นไปแล้วอ่ะเราอ่ะตอนนี้ไม่ได้เนาะอยู่ดีส่งข้างนอกก็คือมีคนมองอยู่ด้วยอาบน้ำไม่ได้กระเป๋าเราเพื่ออะไรเก็บกลับมาใช้เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้มีอะไรทำอะไรได้บ้างเสีย luck สอง อี เอ็กซ์ พี เผื่อ level up เนาะแล้วก็นี่ไว้ craft ของกับไอตัว Lump of Fate คืออ๋อ status ใหม่เผื่อฉุกเฉินโอเคก็ได้ไม่ในที่เหลือคือไอ้นั่นเนาะไอ้ Household Help คือตัวใต้น้ำอ่ะฮึมก็ต้องลองดูผมว่ามันอาจต้องสู้นะถ้าเกิดเอา เอ็น เอ ได้ไหมไว้เหรอวะสู้ได้เหรอเลือดมันเป็นร้อยอะตอนนั้นคิดว่าไม่น่าได้แต่ลองก็ได้ไหมคิดว่าไม่น่าได้แต่ลองก็ได้ไหมอ่ะจัดมาก็เหมือนเดิมเราเริ่มที่บ้านแล้วก็พักก่อนเนาะโอเคพักพักพักอืมให้ stat กลับมาใกล้เคียงเดิมยี่สิบก็ได้มาก่อนนั่นแหละอ่าดูมีเหลือเยอะตอนนี้ตอนนี้บริหารดูได้ดีนะโอเคค่าอื่นดูไปได้สวยอยู่เราไปซีไซส์สองรอบเนาะ quest ส่วนที่หมายคือโรงเรียนไปนี่ก็ได้ซีไซส์ก่อนแล้วกัน ตามหาของของเราต่อไปกับเหลือแค่นี้สองคนที่ตามมี monster เราซึ่งลมเย็นๆเต็มปากคุณเลยด้วยรสชาติเป็นโลหะบางอย่างนะตอนนี้เจอ monster บ่อยจริงนะด้วย เฮ้ยคุณตอบสองในไปไปได้ยินเสียงคำรามจากข้างหลังคุณคำระแมว <laughs> เจอแมวปะทะ ทานุกินะโอเคคานัส the Luna Cat วัตเดอแมวอะไรวะเนี่ย หน้าตาดูชั่วร้ายมากเลยด้วยแบบเฮ้กูจะแดกมึงนะก็ว่าไป ไม่นำห้าสิบห้าเนาะ ไหวปะถ้าเราอย่างนี้ได้ปะกดสองทีแล้วก็เนี่ยแม่นอ่ะ ถ้าเกิดสู้ได้ก็น่าจะไหวถ้าเกิดบังเอิญโดนดี ไม่โดนเหรอแล้วไม่โดนไหมแย่ครับแย่ เพราะว่าน่าจะเพราะผมมีคาน่าเนาะใช่ไหมที่ช่วยให้ลด damage ได้มันเลยดูไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะโอเค อ่ะ ก็นะอันนี้เยอะไปให้ผมอ่านไม่ได้ตอนที่ผมกดตีไปแล้วด้วย อ่ะอ่านดิ Nightmare เนี่ย deal damage บางอย่าง <laughs> ไม่ทันแล้ว ช่างมัน มันแป๊บเดียวเร็วจริงแต่เราต้องการข้ามเนี่ยก่อน อ่ะ สิบเอ็ด อี เอ็กซ์ พี นะครับผมสืบต่อไป ยาพีโดนทานุกิจากการกระซวกได้เนาะ <laughs> รอบนี้เจอฐานฝึกซ้อมนะโอเคดูบวก สี่เปอร์เซ็นต์ ดิซันบวกสองแถมมากลับมาได้ เรียนรู้เรื่องเดิมเนาะเรื่องไอ้ Architect Journal ที่เราเคยรู้แล้วอ๋อเนี่ยเปลี่ยนใหม่ด้วย สี่สองเจ็ดประเด็นคือเราควรจะเปิดเพลงไหม <laughs> คำถามอืมเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์กันนะตอนอยู่ใกล้ถึงที่หมายเราสืบต่อกันนะโอเคห้องสมุด โรงเรียนสมอกอ๋อที่เราสังเกตเห็นบางอย่างที่มันดำๆนะโอเคหนีกับสังเกตการเราความรู้น่าจะเยอะมั้งสังเกตการได้เอาเอาแต่เฟลด้วยก้าวแต้มไม่พอแล้วโอเค โดนมันดึงดูดเข้ามาหากระจกแตกด้วยเต็มพื้นที่บาดเจ็บเลยด้วยเสีย stamina ฟรี ไว้ไว้ไม่เป็นไรสืบต่อไป ปิดตาตอนนี้รีบไปเลยโอ้สู้สู้บ่อยจังวะรอบนี้บ่อยจริงนะน้องคือโดนเจอผีบ่อยมากกับบ่อยเกินไปแล้ว คุณที่เสียงอื้นบางอย่างจากในตรอกนะใกล้จะผู้ชายที่คุกเข่าอยู่ไปใกล้ปั๊บเขาหยุดแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาผิวหนังดูมีริ้วรอย อ่า อืมก็ไม่หนึ่งนะตอนเนี้ย ถ้าอย่างนี้ไปก็ สองทีสิบสี่ถ้าเกิดโดนเนาะ ก็ฆ่าได้เลยโดยที่ไม่ต้องหลบเท่าไหร่ สิบแล้วโอเค โจมตีมาก็ช่างมันโหลดมาแล้วตีให้ตายไม่ตายเหรอ เอาเบ้าสองเบ้าสองเลย ไอ้ ผีเก้า โอเค อ่ะแล้วก็อัพเวลนะผมด้วย มีศิลปะ perception บวกกันนี่เหรอ charisma บวก อืม นี่ก็ค่าเยอะนะผมจะลองแบ่ง charisma ก็ได้เผื่อจะได้ เชียร์กันเจออีเวนต์เนี่ย กับโนเด็เพิ่มกันนะเต็มที่เลยให้ damage ตรงอาวุธมันคุ้มๆลดในเวลานะผมว่า ใช่ไหมผมว่า knowledge อาวุธเราแหละลดเวลาด้วยน่าใช่แล้วนี่สายอัพพวกนี้เลยด้วยไม่ค่อยอัพ stamina กับ resist เลยเพราะเรา ดูบริหารได้พอดีนะโอเค อ่ะเอาสิท่าต่อเพิ่งไปเมื่อกี้สองรอบ ไปก็ไปอ่ะ มีคนตุปลาแก่ๆนะผมในเต้จะเข้าไปในบาร์น่าสงสัยแห่งหนึ่งเล็กๆนะที่ริมท่าเรือแต่เขาช่วยคุณได้นะแต่มันจะยากในการโน้มน้าวใจพวกเขาด้วยเช่นกันพยายามคุยกับเขาหรือไม่ก็เลี้ยงหรือไม่ตังพอนะผมว่าเลี้ยงเลยง่ายๆดี เนี่ยใช้ลบหนึ่งแล้วได้ เอ็ก พี ฟรี นี่คนอื่นเป็นเศษที่จะไม่ให้เราเลี้ยงน้ำนะ อืมก็ได้รู้เรื่องของเรื่องราวเมืองที่จมน้ำไป สิ่งใต้น้ำที่มีหลายขาก็ว่าไปด้วย เอ พี มันคุ้มไหมเนี่ยจริงเราก็เกือบเต็มมันนะผมมาไม่ชัวร์คุ้มไม่คุ้ม อ่ะช่างมันมาถึงที่แมนชั่นเหรอเร็วจังวะ ผมใกล้เจอเชิญหน้ากับบอสแล้วนะโอเค อาบน้ำน้องอาบน้ำไม่มี perk hot bath อาบได้ไหมสบายๆนะโอเคดิฉันเพิ่มไกลอยู่ ก็ไปที่นี่นับเป็นนั่นปะตัว village กับ forest อะไม่ชัวร์ เอ่อที่แรกก็ลองตามหาเหมือนเดิมเนาะโอเคสุ่มๆกดมั่วๆเพิ่มหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะ คราวแล้วเราเคยลองนี่ปะไอ้ค้นห้องเนาะโอเคผมลองไปดูผ่านห้องมันก็ได้ไหม เด็กได้ผลเนาะโอเค เจอทางเดินต่อไปชายหายไปในหัวมุมนะ อือหือเมื่อคุณได้ตังเข้าไปปั๊บเขามีเวลาในการล็อกประตูข้างหลังคุณด้วยคุณเข้าเขาไปแต่คุณเจอหนังสือพิธีกรรมนะในห้องด้วยก็เลยมีค่าพอที่จะ เอ็ก พี กลับมาเพิ่มเติมสิบแต้ม อ่ะเก็บไว้ คนบ้านต่อไป Tower Window นี่เราเคยตอบแล้วจะว่าไปลืม จำไม่ได้แล้ว สู้ปะ มีหาที่หนีกับหลงไม่ในแสง ลอง หาที่หนีน่าจะได้เนี่ยโอ้ได้ เอ็ก พี แล้วก็ได้ reason กลับมาด้วยนะโอเค เห็นต้นไม้เก่าๆโดดไปตรงนั้น แสงนั้นก็รู้สึกแปลกๆจริงๆนะแต่ปลอดภัยแล้วด้วยตอนนี้อือหือ ตอนนี้เริ่มถอยได้ดีไม่ก็ stat เราดีพอที่จะหลบได้ดวงดีก็ว่าไปด้วย อ่ะอู้อันนี้ใหม่ Cadaver Theater โรงหนังซากศพเหรอใช่ไหม เสีย reason ฟรีนะแค่มองก็เสีย reason แล้วเรียบร้อยแย่ครับแย่ อ่ะคนนี้ทั่วๆไม่เคยสุ่มได้แรกๆเลยโอ้เจอเหรอโอ้เจอ monster นะผมว่า ไม่มีหัวโผล่มากลางห้องโอ้มีแต่หัวโอเคนั่นแหละ Animate Head อันนี้สองทีก็นะแต่มันนำต่ำมากเลยแม่นต่ำแต่เราเสี่ยงไหม ลองดู หรืองี้เดี๋ยวนะ ทั้งนี้ดีกว่าปะแบบสามทีแรกๆอ่ะอย่างเงี้ยเออแล้วก็นี่ทีหนึ่งอ่ะ เผื่อได้เผื่อได้อ่ะ ได้เนี่ยได้ว่ะ เอองี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดอันแรกโดนอันที่สองจะไม่โดนอะไรเงี้ยมันจะเผื่อเผื่อเปอร์เซ็นต์ แบ่งกันได้นะผมได้ของใหม่คือผมมีเหรอ ผมไม่มีปะเนี่ยมีสองผมแล้วเนี่ย เราขายไม่ได้ด้วยตอนนี้ต้องรอนะนะไอซิวินคิดอะไม่เคยมีด้วย สืบต่อไปฮะ monster ก็ฆ่าเรื่อยๆได้ ไม่ใช้ปืนเลยเนี่ยอยากใช้ปืนมา อันนี้เนี่ยถ้าเรามีได้ปะเช็คดูเครื่องเย็บผ้าแล้วกับตัวเมื่อกี้โอ้แต่ monster what the fuck ได้เวทมนต์เหรอเมื่อกี้ผีหลอกนะ เจอผีโผล่มากับคำสาปเวทมนต์อย่าง invisibility โอ้เราผลได้เหรอ จนกระทั่งจบไอ้ปริศนาเนี่ย ไม่มีโทษของอ๋อถ้าเกิดจบนี้ก็เราสู้ปั๊บไม่เสียโทษ ค่าดุมอืมของดีแต่ว่าประเด็นคือเรา จะจบแล้วเนี่ยเหลือแค่สู้นิดหน่อยนะ เออแต่หนีมันนับว่าได้กรณีที่นั่นอ่ะกรณีที่เจอตัวท้ายเมื่อกี้นะตัวบอสอ่ะก็หนีได้ปะใช่ไหมเราจะจบเกมเนี่ยใกล้จบเกมด้วย ไม่รู้อ่ะ มาช้าไปเนอะโอเคเนี่ยเวทมนต์นี้นาช้าไป เทศกาลหน้ากากอีกแล้วอันนี้ผมจำไม่ได้ตอบเลยไปนะที่เคยตอบไป เตรียมการบางอย่าง ไม่น่าสุขภาพดีหรือเปล่าซ่อมอย่างมันหรือเปล่า ข้อนี้ไม่เคยตอบแน่ๆเนาะลองดูสมิน่าสองเสียฟรี <laughs> ข้อนี้ไม่น่าเกี่ยวโชคเลยแหละผมไม่ควรตอบข้อนี้นะโอเค เสียแต้มฟรีบ้าเลย อ่ะเรื่อย ดูใกล้แล้วด้วยถึงแล้ว study room โอ้โอ ลงไปแล้ว Underground Chamber เดี๋ยวนะจะว่าไปผมลืมไปว่า เราไม่มีไฟฉายเนาะใช่ไหมเราจะได้ป่ะตรงเนี้ย อันนี้ไม่ได้ ไม่มี light source แล้วนี่ทำไงวะอันนี้ก็คือแค่ end เดิมไหม end เดิมคือถอยอ๋อ เอ็น ซี เพราะไม่มีไฟฉายอันนี้มันหาตัวไอ้บอสใหญ่คือต้องมีไฟฉายเนาะ ก็ไม่แย่แหละ ได้หน้ากากใหม่ด้วย Demon Mask อืมได้มีเพิ่มหนึ่งแต่โอ้ Max Stamina บวกสี่อันนี้ไม่แย่นะเพราะตอนนี้ Stamina เราเหลือน้อย ในแง่นั้นแล้วก็กล้องคงไม่ค่อยใช้ด้วยเพราะเรา ลืมจริงลืมว่าแฟลชยิงได้แหละที่ผ่านมา ก็ไม่แย่แหละนี่ได้ความรู้เนาะก็ไม่แย่นี่ก็ไม่แย่แหละ เอาว่า อ่ะ อุ้ยหมอหมอกมาเนาะมีมีหมอกด้วย หืม Impose Shadow Video Lighthouse Longer นี่คืออะไร โอ้ อะไรวะเนี่ยมีเพิ่มชั้นด้วยเหรอ แต่ไว้แหละดูไม่เยอะเท่าไหร่นะโอเค ว่าจะลองเปลี่ยนเป็นปืนไหมถ้าเกิดว่ามีโอกาสแต่ว่ามันไม่รู้อ่ะปืนมันมันสองนัดไงนึกออกปะ อยากลองใช้บ้างไงเดี๋ยวไม่ได้ใช้ เดี๋ยวต้องหา monster ที่เลือดเก้าพอดีอะค่อยใช้เลยอะแต่มันจังหวะมันหายากเลย นะกลับห้องก่อนนะ แล้วก็พักผ่อน ไม่ได้จะน้ำเปื้อนๆแย่มันเปื้อนน้ำนี่คือแย่มากจริง ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะปริศนาครบแล้วที่เราช่วยเหลือแก้ไขมาเหลือแค่ บุกไปที่หมายเหมือนเดิมไปก็ไป อ่ะ lighthouse เพิ่มชั้นตอนนี้ <laughs> รอบนี้ไม่ปราณี มาไว้ไว้ไว้เดี๋ยวพักก่อนเหมือนเดิมเนาะ Rest a bit เฮ้ยสิบหกก็ได้ไหม ไว้แหละตอนนี้ reason เต็มแล้วด้วย อืมแต่ได้เเพิ่มมันก็อืมกล้องดีกว่า <laughs> ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกล้องรู้ก็ได้ผมว่าถ้าเกิดเจอ monster อะไรก็ว่าไปที่เนี่ยมันเพิ่มชั้นมันจะมีเจออะไรง่ายกว่าเดิมด้วยเช่นกันคิดว่าก็ค่อนข้างชัวร์ memory ที่สองที่ไปสืบค้นเอ่ออันนี้อันแรกแน่ๆอันที่สองน่าเป็น botanist เพราะเราเคลียร์ตามดับที่เราอยากลองดู เย่สิบเปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี build up ด้วยอ่ะ Looting ไม่ทันแล้วตังไม่ได้ใช้ luck เพิ่มน่าจะดีผมนะ เต็มที่แหละเขารู้เต็มที่นะผมว่า อืม ดีแหละเนาะเขารู้แล้วก็ luck ไปไหม luck มันไม่รู้เพิ่มมันได้จริงไหม <laughs> เด็กก็ได้มาเด็กจะได้เผื่อแม่นยำเนาะ อ่ะ สิบเอ็ดแล้วตอนนี้เขารู้เราจัดเต็มเป็นเมื่อกี้ฉลาดมากๆนะผมด้วย ปีนต่อไป ไว้ไว้ไว้เจอ monster เนาะ คนหน้ากากเนาะโอเคคนหน้ากาก ยี่สิบหกใช่ไหม อืมเนี่ยเรา speed เร็วขึ้นเรื่อยๆผมว่านะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดนด้วย อืมหกสิบแปดเนาะสามทีไม่ได้เนาะไม่ได้ก็แปลว่าเราควรจะอย่างนี้ ครับ อืม แม่นๆเนาะ ไม่ก็อย่างนี้จริง อย่างนี้ดีกว่าสามทีแล้วแม่นสามทีแล้วแม่นไหม อืมไม่ก็อย่างนี้ดีกว่าเอาเป็น ตีตีอย่างนี้เลย เออ นั่นดีกว่าก็คือใช้วิธี แม่นตีแม่นตีแม่นไม่ได้เป็นอันนี้ไม่ต้องแม่นไม่ได้ไม่พอ นี่แหละก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดห้าบวกสามด้วยนะเพราะว่าเราสามทีที่แบบ damage คนเนาะโอเคก็เป็นเท่าไหร่วะ ยี่สิบสองโอเค ถ้าโดนหมด อืม เหลือเจ็ด ลองปืนไหม <laughs> จริงไม่น่าคุ้มอ่ะผมว่าแต่ว่าเดี๋ยวคงไม่ใช้แล้วถ้าเกิดไม่ลองไงนึกออกปะ หยิบปืนมา ใส่ ไม่มีอ๋อเขาใช้ปืนอะนะ แล้วใส่ไงถ้าเกิดต้องโหมันต้องใส่ตอน ตอนนี้ใส่ก่อนเข้าเหรอ หรือเขาเปลี่ยนเหรอยังไงวะเนี่ย จะหาตัวที่เหมาะ ได้เหรอวะเนี่ย แต่ลองไงแล้วก็ลองปืนเนี่ยอ่ะ สู้ๆไป เดี๋ยวมึงเข้านะผมขอปืนก่อนนะโอเคใส่กันเลยถือปืน <laughs> น้องปืนตำรวจนะโอเคมาน้องพร้อมบวกแล้ว สกันนามิที่เราสู้โอ้ my god ที่แรกไม่ได้สู้เนาะที่สองคือที่ ไอ้ที่ไหนวะลืมเพราะผมจะไม่โกงนะโอเคลองดูเนี่ย อ่าที่สองคือที่โบทานิสเนาะฮิโรสะชิโรซังอ่ะ เราเจอคิโนโกะแน่ๆเราเจอนี่ก่อนปะใช่ไหมแล้วค่อยเจอคิโนโกะปะแล้วก็ชิโรซังใช่ปะเพราะเราเจออันนี้ที่โรงเรียนอ่ะ ใช่แหละ ปะผิดบาย ปีนต่อไปไหมล่ะเสียดูมห้าเปอร์เซ็นต์เนาะนี่ลองไม่ไม่ไปคนดูแต่ผ่านเอาผ่านได้เนาะไม่ต้องเสียตอบถามใหม่ไม่ต้องเนาะโอเค อันนี้ไอ้นั่นเนาะสุ่มใช้เลือดไงนี่เสียเลือดฟรีเพราะเด็กไม่พอบาย เวลาเรามีล้ำเพชรเผื่อใช้ได้นะโอเค จำเป็นจริงก็เนี่ยใช้สเปียนาเพิ่มได้ อ่ะไปต่อ Trail of Blood คว้าตัวนี้มาเขารู้พอนะโอเคว่าเราเขารู้สิบเอ็ดเนาะผมด้วย เอ พี ฟรีกันเราไปได้ ไว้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  เยอะจริงไหม Way of Darkness ตามทางเดินมืดๆไปแล้วไม่มีแหล่งไฟต้องปีนธรรมดาทั่วไปเสียลิซันฟรีแต่ไหวอยู่ถึงเหรอไม่ผมยังไม่ใช้ปืนเลยหยิบปืนมาแล้วให้ผมใช้ปืนก่อน ไม่ทันแล้ว มันมันใส่แบบทันทีไม่ได้ไงปืนเนี่ย โอ้ตัดโดนปืนมาได้แต่อดใช้ อะไรครับเนี่ย ชั้นเพิ่มมาเหรอจริงเหรอ ไอตรงที่เป็น lighthouse สึกว่ามันส่วนตัวคิดว่า ง่าย ถ้าดูไม่มีปัญหาก็น่าจะง่ายแล้วที่เห็นเนาะโอเคด้วย ปลอดภัยง่ายเลยนะผม อือฮึ ก็ตามนี้ทำลายบีเนาะถ้าถูกทำลายบีก็คือส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีต่างเนาะผมว่านอกจากเรื่องที่เห็นหมาใส่หน้ากากอะ ความต่างน้อยมากเลยเนาะโอเคตอนนี้เจอสิบห้าอีเวนต์ใหม่เลยศัตรูสิบเอ็ดตัวใหม่เพราะเราเจอศัตรูเยอะมากแล้วก็ achievement ใหม่สองอันเนาะโอเคก็คือนิดเดียวใน achievement แต่ว่าอย่างอื่นเจอเยอะเลย เต็มที่ ก็ไม่แย่สำหรับรอบแรกของทานุกิน้อยๆที่รอบมาได้นะผม อ่ะเดี๋ยวดูเอ็กซ์ตร้าส่งท้ายด้วยว่าเราได้อะไรเพิ่มมา น่าจะ ending เนาะฝั่งนี้ปะเนี่ยสาม ending ปั๊บ Extend เอ อาร์ การ์ดแพ็กใหม่เซต A ตอนเลือกเนาะ ซึ่งไม่รู้คือกันแน่บ้างอยู่ดี แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ อันนี้เนาะ Primum Non Nocere จากการดิฟเวอร์ได้โดยไม่ฆ่าคนไข้อ๋อได้เพื่อนใหม่คือมาเรียนะครับผมโดนดีแหละพวกเนี้ย <laughs> ยาวๆไปแต่ที่ผมลองสูก็คือนับดีเนาะไอตัวที่เราเล่นตัวละคร mod ก็ยังนับว่าเป็น end จบได้นะผมก็ดีวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย